สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้เราครับเรากลับมาเจอกับคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งใช่ไหมลูก เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยที่จะเกิดปิดหลังปีใหม่ไหมครับเขาจะสั่งปิด1อาทิตย์ใช่ไหมครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยอยู่บ้านนะครับ เพราะว่ามีนักเรียนบางคนหรือว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยกลับมาจากต่างจังหวัดใช่ไหมเขาพักสังเกตอาการที่บ้านเนาะเราเลยอัดคลิปกัน แต่วันนี้ครับเราก็จะมาเรียนต่อจากครั้งที่แล้วครับสำหรับป .3 ครั้งที่แล้วเนี่ยครับเป็นอุบัติเหตุจากที่บ้านใช่ไหมครับ ครั้งนี้ครับเป็นอุบัติเหตุภายในโรงเรียน ให้นักเรียนนะครับ หยิบหนังสือขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า 166 เลยครับ เปิดเลยครับ ไปพร้อมๆกันมา หน้าที่ 166 ครับ เห็นไหม เนาะ เขาบอกว่าข้อที่ 2 ครับ ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนหมายเขาบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียนเป็นเวลานานมากนะครับ เรียกว่าเกือบทั้งวันเลยใช่ไหมแล้วมันต้องมีการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเราประมาทนั่นเองเขาบอก 2.1 อุบัติเหตุในโรงเรียนที่เกิดขึ้นบ่อย อันที่ 1 ดูอะไรเขาบอกว่าหกล้มวิ่งชนกันหรือว่าตกจากที่สูง 2 ถูกของมีคมบาดเช่น มีดเหลาดินสอกรรไกรคัตเตอร์ ซึ่งคัตเตอร์เนี่ยคมมากพี่บอกเลยคมจริงๆ 3 การเล่นกีฬาบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหกล้มอะไรอย่างนี้นะครับ 4 บาดเจ็บจากการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันในโรงเรียนนะซึ่งในโรงเรียนเราไม่ค่อยมีแน่นอนนะครับ 5 ถูกของมีคมทิ่มตำเช่นไม้เสียบลูกชิ้นตะปูสำหรับนักเรียนที่ไม่ชอบใส่รองเท้าเนี่ย เรื่องเรียนเราเนี่ยมีลูกชิ้นขายด้วยใช่ไหมจะมีไม้เนี่ยถ้าไม่ใส่รองเท้าเดินไปไหนมาไหนก็อาจจะโดนไม้ลูกชิ้นทิ่มได้นะครับ หน้าต่อมา หน้าที่167ครับ 2.2 พฤติกรรมที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนคือ 1 การวิ่งขึ้นลงบันไดปีนป่ายที่สูงปีนต้นไม้ 2 การวิ่งเล่นในห้องเรียนนะครับ หรือเล่นบนอาคาร 3 เล่นเครื่องเล่นด้วยความคึกคะนองประมาทอย่างเช่นในรูปภาพเลยไหมเด็ก2คนนี้เขานั่งอย่างถูกวิธีไอ้คนหนึ่งนี่ยืนเลยไหม4 วิ่งเล่นในบริเวณที่ รกร้างหรือว่าไม่สวมรองเท้า 5 เล่นรุนแรงกับเพื่อนทำให้ทะเลาะกัน 6 ใช้อุปกรณ์การเรียนหรือของมีคมเนี่ยโดยไม่ระมัดระวังนะครับ หรือว่านำมาหยอกล้อเล่นกับเพื่อนนะครับอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ 2.3 วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนคือ 1 เมื่อมาถึงห้องเรียนควรตรวจและดูความเรียบร้อยของโต๊ะและเก้าอี้ของตัวเองเนี่ยว่าชำรุดหรือเปล่านั่งไปแล้วมีตะปูเสียบขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ จะได้บอกครูประจำชั้นให้ทราบ แล้วก็จะได้ส่งลงมาซ่อมด้านล่างนั่นเองนะครับ 2 เล่นในสนามที่โรงเรียนจัดให้เช่นสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนแล้วก็สนาม กีฬาหรือสนามฟุตซอลของเราเองไม่วิ่งเล่นในโรงอาหารอะไรประมาณนี้นะลูก 3ทิ้งขยะเศษอาหารเศษแก้วไม้ลูกชิ้นอะไรต่างๆนะเนี่ยใส่ลงถังขยะไม่กินแล้วทิ้งมั่วนะครับเพราะเพื่อนอาจจะเดินมาเหยียบได้และเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองนะครับ หน้าต่อมาหน้าที่168 4จัดเก็บอุปกรณ์และของมีคมต่างๆเช่นพวกมีดพวกขอกพวกจอบพวกเสียมเนี่ยเก็บไว้ในที่แบบวางให้เป็นที่เดินทางนะครับ 5ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะครับเช่นเดินขึ้นลงบันไดให้จับราวบันไดด้วยไม่ใช่วิ่งขึ้นลงนะลูก 6ไม่ห้อยโหนประตูปีนหน้าต่างและปีนต้นไม้เล่นนะครับ 7เดินอย่างระมัดระวังไม่วิ่งโดยเฉพาะเมื่อถึงมุมเลี้ยวของตึกเนี่ยสมมติว่ามันจะโรงเรียนเราก็จะมีมุมตึกเนาะสมมติถ้าเราวิ่งไปแล้วอีกคนนึงวิ่งมาเนี่ยมันมองไม่เห็นกันมันอาจจะชนหัวโต๊ะหัวแตกได้เลย นะครับซึ่งการเล่นและการทำสิ่งต่างเนี่ยด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทและไม่คึกคะนองด้วยจะช่วยให้เราเนี่ยอยู่โรงเรียนได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง คราวนี้นักเรียนนะครับหยิบดินสอขึ้นมาเลยหน้า169ครับเดี๋ยวนี้เราจะมีงานให้ทำ3หน้าแค่นั้นเองนะครับไม่ยากไม่ยากถ้าพร้อมแล้วครับมาดูเลย เขาบอกกิจกรรมที่2ครับความหมาย ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุภายในโรงเรียนนักเรียนก็สำรวจเลยบอกว่านักเรียนสำรวจตนเองเกี่ยวกับพฤติกรรมในโรงเรียนและขีดเครื่องหมายถูกเห็นไหม เควกเนี่ยสำรวจมาแล้วของสมมติว่าไม่ต้องตอบตามเควกก็ได้หรือว่าจะตอบ นะครับสามารถตอบได้นอกเหนือจากเควกเลยเงี้ยวิ่งขึ้นลงบันไดหรือเปล่าเห็นไหมครับ ถ้าเวลาวิ่งเคยวิ่งลงบันไดก็ติ๊กถูกไปการวิ่งในห้องเรียนเหลือคานเคยไหมเคยต้องมีเคยบ้างแหละชกต่อยกับเพื่อนเคยไหมนะครับไม่เคยก็ไม่ต้องติ๊กนะครับอะไรที่เราเคยเนี่ยให้นักเรียนติ๊กไปได้เลยนะครับข้างบนนะลูกนะ ส่วนด้านล่างครับ ให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถามโดยขีดเครื่องหมายถูกนะครับลงในสี่เหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมช่องควรหรือว่าไม่ควรเนี่ยนะตอบถูกต้องอย่างแรกครับสถานการณ์ที่หนึ่งวางของมีคมโดยไม่ระมัดระวังเนี่ยควรปฏิบัติไหมไม่ควรแล้วก็ติ๊กที่ไม่ควรนะเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะกรรไกรเนี่ยอาจหล่นมาถูกเท้าทำให้เราบาดเจ็บได้นั่นเองต่อมาครับอันนี้เห็นไหม เด็กผู้ชายเนี่ยสองคนเนี้ยมันเป็นไงอยู่ แบบว่ามันเหวี่ยง อะไรชิงช้าแบบแรงมากใช่ไหมบอกว่าเล่นชิงช้าด้วยความคึกคะนองควรไม่ควรครับก็ตอบว่าไม่ควรเหตุผลเพราะอาจทำให้ชิงช้า เนี่ยตกชิงช้าแล้วบาดเจ็บได้นะครับชิงช้าอาจจะพังก็ได้นะครับนักเรียนทำให้เสร็จก่อนนะลูกนะค่อยข้ามไปหน้าต่อไปนะครับสต็อปไว้ก่อนนะลูกนะถ้ายังทำไม่เสร็จนะครับแต่ถ้าเสร็จแล้วก็ไปหน้าต่อไปได้เลย หน้าต่อมาครับหน้าที่170ลูกใกล้จบแล้ว สถานการณ์ต่อมาครับเล่นฟุตบอลไม่สวมรองเท้าควรไหมไม่ควรแน่นอนเพราะในสนามเนี่ยอาจจะมีเศษหินเศษแก้วเศษตะปูอะไรต่างๆนานานะครับเหตุผลก็คือเพราะอาจทำให้ของมีคมเนี่ยทิ่มตำต่อมาครับเด็กเข้าแถวซื้อของอย่างเป็นระเบียบใช่อันนี้ใช่ที่โรงเรียนเราก็ต้องเข้าแถวเหมือนกันเนาะบอกควรปฏิบัติครับเพราะมีความปลอดภัยและเป็นระเบียบนั่นเองจะได้ไม่ชนกันอะไรไม่ชันอะไรต่างๆนานาลูกนะ ข้อที่3ครับนักเรียนวิเคราะห์ข้อความที่กำหนดเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนและเขียนลงในช่องให้ถูกต้อง อันแรกเนี่ยครับคืออะไรสีเขียวทิ้งไม้ลูกชิ้น ลงในถังขยะอันนี้ถือว่าดี นะครับสองเก็บอุปกรณ์การเกษตรที่ใช้เนี่ยหลังเลิกใช้แล้วอันนี้ถือว่าดีวิ่งเล่นบนอาคารเรียนอันนี้ถือว่าไม่ดีแล้วนะครับแล้วก็เล่นฟุตบอลในสนาม นะครับของโรงเรียนนี่ควรปีนต้นไม้เล่นกับเพื่อนอันนี้ไม่ควรเข้าแถวเดินขึ้นลงบันไดอันนี้ควรนะครับเขาบอกว่าวิธีการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากโรงเรียนคืออะไรบ้างอันนี้ก็นี่แหละครับสีเขียวว่าตาย ทิ้งไม้เสียบลูกชิ้นลงถังขยะต่อมาคือครับเล่นฟุตบอลในสนามโรงเรียนเดินนะครับแถวขึ้นลงบันไดแล้วก็เก็บอุปกรณ์การเกษตรหลังเลิกใช้นักเรียนสามารถเขียนได้เลยนะครับ ถ้าเขียนเสร็จแล้วค่อยไปหน้าต่อไปลูกเทมไม่เสร็จให้ stop ไปก่อนนะครับ มาดูที่หน้าต่อไปครับหน้าสุดท้ายของวันนี้171ครับเขาบอกนักเรียนยกตัวอย่างอุบัติเหตุในโรงเรียนที่เกิดขึ้นกับตนเองหรือที่เคยพบเห็นนักเรียนไม่ต้องตอบตาม quest ก็ได้อันนี้นะครับไม่ต้องตอบตาม quest ก็ได้จะตอบนอกเหนือจาก quest ได้เลยสมมติอุบัติเหตุในโรงเรียนที่เคยพบเห็น อันนี้ quest ยกตัวอย่างให้คือชวนเพื่อนปีนขึ้นไปเก็บลูกฟุตบอลที่ติดอยู่บนต้นไม้แล้วก้าวพลาดพลัดตกลงมาขาหัก นะครับแนวทางการป้องกันอุบัติเหตุคือบอกครูหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ตัวให้ช่วยเก็บลูกบอลเพราะหากปีนขึ้นไปเก็บเองนะจะทำให้เกิดอันตรายได้หรือนี่อ่านเขียนว่าวิ่งตกบันไดก็ได้นะครับวิ่งตกบันไดแขนซ้นข้อเท้าพลิกก็ได้แนวทางก็อาจจะเป็นว่า ไม่ควรวิ่งลงบันไดควรเดินจับราวบันไดลงมานะครับก็เขียนได้ เสร็จแล้วแต่งประโยคข้างล่างให้คุยด้วยอย่างเช่นการปฏิบัติตนตามความรอบคอบนะครับด้วยความรอบคอบและไม่ประมาททำให้ดำรงชีวิตเห็นไหมอยู่ในโรงเรียนได้อย่างไรครับได้อย่างปลอดภัยนั่นเองก็จบแล้วเห็นไหม สำหรับวันนี้ครับเอาไว้แค่หน้าที่171พอนะครับแล้วเดี๋ยวที่ต่อไปเรากลับมาเจอที่โรงเรียนเนาะ สำหรับในขณะที่เสร็จแล้วเนี่ยลูกก็ ออกได้นะครับ นะลูกนะ เห็นไหมครับบทวันนี้ครับง่ายๆเลยความปลอดภัยที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะลูกนะสำหรับวันนี้ครับเอาไว้แค่นี้นะครับครั้งหน้ากลับมาเจอกันครับสำหรับวันนี้พี่ก็กล่าวว่า สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมดูแลตัวเองดีนะครับ